สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ค่ะ วันนี้ตอนนี้ขณะนี้นะคะ เวลาก็เกือบเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ คุณแม่บอกบอกแจ้งข่าวกับ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านว่า วันนี้คุณแม่จะไลฟ์สดนะคะ ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตเลื่อนเป็นบ่ายโมงนะคะ เพราะว่าต้องจัดของเตรียมของนะคะ เพราะว่าน้ำโมก็ยังไม่ออกมา คุณพ่อก็ยังไม่ออกมา จะอยู่กับพี่ซันสองคนนะคะ ก็จะไลฟ์สดแบ่งปันโอกาสนะคะ แล้วก็จะไลฟ์ไลฟ์แบบเขาเรียกว่า ครูครูบอกมาว่า ถ้ามีโอกาสไลฟ์หรือป้าบอกมาว่า ถ้ามีโอกาสไลฟ์ก็ไลฟ์เลยนะคะ ไลฟ์เอาแต้ม เราจะมีคุณสมบัติในการเป็นเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็ตั้งใจนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณแม่สวยไลฟ์เนี่ย จดไม่ทัน คอมเมนต์ไม่ทันหรืออะไรให้อภัยคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่อยู่กันสองคนนะคะ แต่วันนี้ วันนี้แม่จะไลฟ์ช่วงบ่ายโมงคุณแม่จะไลฟ์กระเป๋านะคะ จะไลฟ์กระเป๋าตั้งแต่กระเป๋าใบละร้อยบาท แล้วกระเป๋าใบละร้อยห้าสิบบาท กระเป๋าใบละสองร้อยบาท และกระเป๋าใบละสามร้อยบาท แล้วก็กระเป๋าใบละหกร้อยกระเป๋าใบละเจ็ดร้อยกระเป๋าใบละแปดร้อยนะคะ วันนี้สูงสุดจะอยู่ที่แปดร้อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งตั้งใจมาเซลล์นะคะ เอฟ ซี หลายหลายท่านก็อ่าคอมเมนต์คุณแม่มานะคะว่า เอ๊ะทำไมล่ะร้านคุณสวยขายไม่หมดสักทีทำมาเยอะค่ะทำมาเยอะ ปกติมันเป็นงานออเดอร์นะคะ เป็นงานออเดอร์ทำทีละร้อยใบ แต่ช่วงคุณแม่เอามาลดราคานี่ก็ไปสิบใบสิบใบอย่างเงี้ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอามาโปรนะคะ เอามาโปรนะคะ จนกว่าสินค้าจะหมดไปนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มีเซตนี้นะคะ คุณแม่จะไลฟ์เป็นเซตกระเป๋าเท่านั้นนะคะ เซตอื่นก็เอาไว้เป็นชั่วโมงต่อไปนะคะ เซตกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าทุกแบบนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดต้องการเซตเซตอื่นก็รอนะคะ เซตนี้จะเป็นกระเป๋าเท่านั้นนะคะ พอไลฟ์กระเป๋าเสร็จหมดปุ๊บคุณแม่ก็จะพักก่อน พักก่อนก็จะเป็นเป็นซีรีส์ผ้าถุงนะ แล้ววันนี้ขอบอกนะคะแอดมินลูกดาแอดแอดมินลูกสาลินี อยู่บ้านหรือไปทำงานก็ไม่รู้เนาะคุณแม่อาจจะเปลี่ยนแปลงการไลฟ์กลางวันบ้างกลางคืนบ้าง แต่กลางคืนหนึ่งทุ่มเราก็ยังไลฟ์เหมือนเดิมนะคะ ยังไลฟ์เหมือนเดิม ที่ผ่านมาระบบรวนๆนิดนึง แล้วคุณแม่ไม่ได้คอมเมนต์ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี สายบุญด้วยค่ะ หวังว่าจะเมตตานะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ขอเข้ามากดไลค์กดแชร์ มาทักทายคุณแม่นะคะ ไม่ให้คุณแม่คุยพูดคนเดียว อยู่คนเดียวนะคะ ก็ เมื่อวานก็ได้เคลียร์เคลียร์งานทั้งหมดนะคะ เคลียร์งานที่ เอฟ ซี F มา แล้วส่งยังไงยังไงคุณแม่ก็เคลียร์ทั้งหมดนะคะ เคลียร์ทั้งหมดก็จะมีบางท่านที่โอนเงินช้า เช่นโอนเงินเมื่อวานตอนเย็นก็ต้องส่งเป็นวันนี้นะคะ แล้วก็ หลายๆรหัสนะคะ ที่ยังไม่ส่งก็ไม่เกินสองสามเจ้านะคะ แต่วันนี้ก็ F กระเป๋ามาคุณแม่กำลังไล่จัดนะคะ คุณแม่นิดหนึ่งหนึ่งสองนะคะคุณแม่สวยก็เตรียมจัดให้แล้วนะคะ ถ้าวันนี้คุณแม่ไลฟ์สดช่วงบ่ายโมง ผิดพลาดยังไงให้อภัยคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะไลฟ์ประมาณไม่เกินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็จะลงเป็นซีรีส์ตัวใหม่ เป็นซีรีส์กระโปรงอย่างนี้ค่ะ เป็นซีรีส์กระโปรง หรือท่านใด ดูไม่ทันก็เข้าไปดูย้อนหลังราคานี้ยังได้นะคะ ราคานี้ยังได้ต้องบอกด้วยนะคะว่า อี พี อะไร เออไลฟ์สดไลฟ์สด มาไลฟ์สดอะไรไงไลฟ์สดอ่าแล้วก็ ยังไงต้องขอกราบ ขอขออภัยนะคะ ในสิ่งที่ผิดพลาดในครอบครัวเรานะคะหวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงเมตตานะคะ เมตตาสนับสนุนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะ Subscribe นะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเพื่อ เพื่อ ติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้สักครู่นะคะ คุณแม่ก็ จะแบ่งปันนะคะ ประมาณสักบ่ายโมงก็จะแบ่งปันนะคะ อาจจะขลุกขลักอีลุกตุกตักนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็เอ็นดูแม่สวยตลอดมา แม่สวยได้พลังจาก เอฟ ซี สายบุญนะคะ ก็โทรมาแม่สวยสู้แม่สวยสู้นะคะ เพื่อคนที่เรารัก คนที่รักแม่มีหลายคนนะคะ คนที่ลำบากก็มีเยอะ วันนี้หมวกหมวกที่สั่งไว้ เขาจะมาอีกร้อยใบนะคะ ท่านบอกบอกระงับได้ไหมคะท่านท่านบอกระงับไม่ได้ คนที่ย้อมก็เป็นชาวบ้าน ถ้าอย่างนั้นลดราคาให้แม่สวยด้วยกันช่วยกัน นะคะ อยู่บ้านกองนี้สี่ร้อยใบนะคะ แถมยังมาอีกร้อยใบนะคะ แล้วเมื่อวานกระเป๋าก็มาเยอะ แล้ววันนี้ก็มีกระเป๋ามาเยอะอีก เนื่องจาก ออเดอร์เก่าๆที่เราสั่งมานะคะ ค่ะ ที่เราสั่งมา เพราะฉะนั้นขอฝากนะคะ ขอฝาก ช่องไทยนิยมคามสวยคุณแม่สวยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อีกแล้ว